สูงครับ เนื้อผงคลุกลักนะครับเนื้อผงคลุกลัก original เลยครับ นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั้นเป็นพระปิดตาที่ท่านสร้างนะครับที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนั้นเป็นผู้ที่ทรงฤทธาคมมากลูกศิษย์ลูกหานี้ แถวนะครับแถววัดของท่านสมัยก่อนเป็นคลองนะครับ ก็จะให้ความเชื่อถือศรัทธามากๆเป็นพระทั้งสายเหนียวนะครับ นะฮะคงกระพันชาตรีแล้วก็เมตตามหานิยม พระของท่านนะครับที่สร้างก็สร้างจาก ผงวิเศษ นะครับ ว่านศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปดและก็ นำรักมาโขกมาตำผสมอยู่และที่สำคัญ ก็ยังผสมชันยาเรือเข้าไปทำให้เอกลักษณ์ของเนื้อพระของท่านนั้นเวลาส่องจริงๆจะมีลักษณะ น้ำตาลอมแดง นะครับน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมม่วงนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แล้วเนื้อจะมีทั้งโซนหยาบโซนละเอียดนะครับ พระแบบนี้ในสายตาของอาจารย์นันถือว่าเนื้อ เอ นะครับ เป็นโซนหยาบค่อนข้างหยาบนะส่องแล้วมีมี เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับ พุทธศิลป์ของการสร้างนั้นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจะเป็นพระที่มีแม่พิมพ์สองด้านเอามาประกบกัน นะครับแม่พิมพ์สองด้านมาประกบกันนะครับ มาประกบกันแล้วก็จะมีช่องนะครับช่องในแม่พิมพ์ด้านล่างเนี่ยเป็นช่องออกของมวลสารทำให้บางองค์นะครับมีลักษณะเป็น ตุ่มนะฮะเป็นตุ่มเป็นรูตรงนี้นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นภูมิปัญญาของ บรรพชนโบราณนะครับพออัดเนื้อพระเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีที่ล้นออกมานะครับก็จะต้องมีที่ออกนะครับตรงนี้ แล้วพอประกบกันปุ๊บก็จะต้องมีตะเข็บนะครับ เป็นพระที่มีตะเข็บนะครับมีตะ